จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัด จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบล เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ จากนั้นในทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์จะมีท่านรองผู้ว่าทั้งสี่ท่านและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดได้มาสลับสับเปลี่ยนกันจัดรายการเพื่อเพิ่มสีสันและความหลากหลายของเนื้อหารายการครับ พยากรณ์อากาศประจำวัน วันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนระระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับเกษตรกรควร กักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรด้วยครับ พี่น้องประชาชนสามารถติดตามพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำการปกครองอำเภอหรือสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ของปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สถานการณ์น้ำท่า ระดับน้ำสถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้ เจ็ดจุดแปดหก เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า สี่สิบเก้า เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง สี่จุดหนึ่งสี่ เมตร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ ระดับน้ำสถานีวัดน้ำ เค เอช โอ อำเภอโขงเจียม อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า สี่สิบเก้า เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง แปดจุดเจ็ดห้า เมตร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันหยุดราชการ เพิ่มเป็นกรณีพิเศษอีกหนึ่งวัน ทำให้มีวันหยุดราชการยาวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม รวม หก วัน โดยกรณีหน่วยงานที่มีภารกิจในการให้บริการประชาชน หรือมีความจำเป็น หรือมีราชการสำคัญ ให้หัวหน้าหน่วยงานนั้นพิจารณาดำเนินการตามที่เห็นสมควร โดยไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการและกระทบต่อการให้บริการประชาชน สำหรับรัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงินและภาคเอกชน ให้รัฐวิสาหกิจแต่ละแห่ง ธนาคารแห่งประเทศไทย และกระทรวงแรงงานพิจารณาความจำเป็นและเหมาะสม ให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องแต่ละกรณีนะครับ ซึ่งการประกาศให้เป็นวันหยุดราชการเพิ่มอีกหนึ่งวัน เพื่อเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของประชาชน และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวม ซึ่งตรงกับการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ได้บอกกล่าวเชิญชวนญาติพี่น้องเพื่อนๆทางสื่อออนไลน์ของแต่ละท่าน ได้มาเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี มาชมวัฒนธรรมวิถีชีวิตคนทำเทียนที่งดงามอิ่มบุญกับศาสนสถานที่งดงามศักดิ์สิทธิ์และการประดิษฐ์ปัตธรรมสายวัดป่า ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดอุบลราชธานี ชิมชมช็อปอาหารและผลิตภัณฑ์ชุมชนอุบลราชธานีที่เป็นเอกลักษณ์ทั่วทั้งจังหวัดอุบลราชธานีในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงวันหยุดยาวด้วยกันครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเช่นเดียวกันครับ ที่ห้องประชุมพรหมวรราชชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัด กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือนักเรียน ที่มีความขาดแคลนและไม่สามารถจัดหาชุดลูกเสือและเนตรนารีในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้จังหวัด ได้ดำเนินการสำรวจจำนวนนักเรียนที่มีความขาดแคลนและไม่สามารถจัดหาชุดลูกเสือและเนตรนารี เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือโดยให้พิจารณาจัดตั้งทีมพี่เลี้ยง หรือประสานความร่วมมือกับส่วนราชการ อำเภอทุกอำเภอ เหล่ากาชาด จังหวัดและภาคเอกชนเพื่อให้ความช่วยเหลือควบคู่กับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยความสมัครใจ และเมื่อทราบจำนวนที่ชัดเจนให้รายงานผลการดำเนินงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบต่อไปครับ โดยทางจังหวัดอุบลราชธานี ได้ขอให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการสำรวจข้อมูลกลุ่มเป้าหมายสำรวจข้อมูลนักเรียนที่ขาดแคลนที่ต้องการความช่วยเหลือในการสนับสนุนเครื่องแบบลูกเสือและเนตรนารีและรายงานให้จังหวัดได้ทราบทั้งนี้ต้องดำเนินการพิจารณากำหนดแนวทางการช่วยเหลือสนับสนุนเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีและส่งมอบให้นักเรียนที่ขาดแคลนที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไปครับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดป่าไทรงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพุทธศาสนิกชนและกำลังพลของหน่วยเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ นาย ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญที่ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่า จะได้ร่วมกัน เทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายเป็นพระราชกุศล ส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาคุณธรรมจริยธรรมเพื่อจะได้นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ โดยผู้เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทในโครงการนี้จะได้รับการอบรมปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานการฝึกสมาธิและวิชาการอื่นๆซึ่งเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้สามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็จะมีการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันของจังหวัดอุบลราชธานีและในอำเภอ ซึ่งการเป็นการประชุมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนที่มีในวาระการประชุมก็จะมีการมอบโล่รางวัลมอบเกียรติบัตรนะครับ ที่สำคัญที่ผมขออนุญาตหยิบยกมาก็คือการมอบเกียรติบัตรและรางวัลการประกวดสุนทรพจน์ นักเล่าเรื่องหัวข้ออุบลราชธานีภาพฝันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเนื่องในโอกาสวันมหามงคลแห่งการสถาปนา เมืองอุบลราชธานีครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานีรุ่งเรืองเมืองธรรม จำนวน สี่ รุ่น สิบเก้า รางวัลนะครับก็วันนี้ก็จะมี ลูกๆหลานๆเด็กและเยาวชนนะครับที่ได้ ชนะนะครับในการประกวดสุนทรพจน์หรือนักเล่าเรื่องนะครับ ก็มีทั้งประเภทระดับชั้นประถมศึกษา ประเภทระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ประเภทระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และประเภทระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และอุดมศึกษานะครับจำนวน สี่ ประเภท สิบเก้า คนนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีความรู้ความสามารถเลยนะครับ ในการที่จะได้แสดงถึงความรู้ความคิดนะครับ แล้วก็ทัศนคติตลอดจน ภาพฝันนะครับ หรือว่าสิ่งที่อยากจะให้อุบลราชธานีเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมี น้อง นางสาววรประภาศรีกำพลจากโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ ซึ่งได้รับรางวัล ชนะเลิศประเภทระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ได้มา แสดงตัวอย่างนะครับในการ กล่าวสุนทรพจน์ด้วยนะครับ ก็เป็นที่ประทับใจ แก่ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีและขอขอชื่นชม ทั้งเด็กๆเยาวชนแล้วก็คุณครูนะครับ ผู้ปกครองที่ได้ช่วยกันนะครับ ในการที่จะ ให้แนวคิดนะครับ แล้วก็ได้ฝึกฝนเด็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของเด็กเองก็ มีความรู้ความสามารถนะครับ ที่จะ ได้ แสดงออกมาอย่างดียิ่งเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการมอบกิตติบัตรโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยมอบให้แก่ เทศตัวแทนของเทศบาลนครอุบลราชธานี และตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ การมอบกิตติบัตรกิจกรรมการประกวดรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยนะครับ การมอบโล่รางวัลแก่ตัวแทนวิสาหกิจชุมชนพลานข่อยที่อำเภอสิรินธรเพื่อเป็นการแสดงความยินดี ที่ วิสาหกิจชุมชนพลานข่อย ได้รับรางวัลอย.นะครับ ก็คือของ อาหารและยานะครับ อย. Quality Award ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง รางวัล โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็พิธีมอบกิตติบัตรการคัดสรรกิจกรรม พัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอแสดงความยินดี กับทุก ท่านทุกหน่วยงานนะครับ ที่ได้รับรางวัลต่างๆนะครับ ในส่วนของ เอ่อการ แนะนำตัวนะครับ ค่ายการที่ย้ายมาใหม่นะครับ วันนี้ก็มีการแนะนำนะครับ ท่านประมงจังหวัดคนใหม่นะครับ ก็คือนายสุริยันวรรณวงศ์ ประมงจังหวัดอุบลราชธานีท่านย้ายมาจาก ประมงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอีกท่านหนึ่งก็คือ ท่านนายเลิศสกุลนาเจริญขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี ก็ตำแหน่งเดิมท่านก็มาจากขนส่งจังหวัดชุมพรนะครับก็ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะครับในส่วนการประชุมวันนี้ก็มีหัวข้อด้วยกันหลายๆหัวข้อนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเรื่องของการความคืบหน้าในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆนะครับซึ่งก็ได้เร่งรัดให้แต่ละหน่วยนะครับได้เร่งรัดเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับเพื่อให้เป็นไปตาม เป้าหมายที่กำหนดนะครับแล้วก็ในส่วนของการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยนะครับการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวนะครับ แล้วก็การจัด กิจกรรมปฏิทินการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษานะครับและก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ขอนำเรียนท่านผู้ฟังโดยสรุปประมาณนี้นะครับ สำหรับสถานการณ์ไข้เลือดออกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เช่นเดียวกับสถานการณ์ของประเทศที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ป่วย สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายอัตราป่วยคิดเป็น หกสิบสองจุดเจ็ดห้า ต่อประชากร หนึ่งแสน คน โดยจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาถึง ห้าพันห้าสิบเจ็ด ราย ผู้เสียชีวิต หกสิบหก ราย อัตราการป่วยตายร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับโดยจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สี่ ราย หากพิจารณาโดยเปรียบเทียบกับทุกจังหวัดของประเทศ จังหวัดอุบลราชธานีมีอัตราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกเป็นลำดับที่ ยี่สิบ ของประเทศ หากจำแนกตามกลุ่มอาชีพพบว่ากลุ่มนักเรียนมีอัตราป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกมากที่สุดคือร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหก ของจำนวนนักเรียนที่สำรวจ รองลงมาคือกลุ่มอาชีพรับจ้างร้อยละ สิบแปดจุดสอง กลุ่มที่ไม่ทราบอาชีพ ร้อยละ สิบหกจุดห้า กลุ่มเกษตรกรร้อยละ ห้าจุดเก้า และกลุ่มอื่นๆร้อยละ สามจุดเก้า ครับทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้รายงานว่าผู้ป่วยในปีนี้มีมากกว่าเมื่อปีที่แล้วณช่วงเวลาเดียวกันถึง สองจุดแปด เท่า หากจำแนกเป็นรายอำเภอจะพบว่ามีอำเภอห้าลำดับแรกที่มีอัตราผู้ป่วยไข้เลือดออกต่อประชากร หนึ่งแสน คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสามารถเรียงตามลำดับได้ดังนี้ครับ หนึ่ง อำเภอบุญทริก ผู้ป่วยสะสม สามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย อัตราป่วย สามร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์ห้า ต่อประชากร หนึ่งแสน คน สอง อำเภอสำโรง ผู้ป่วยสะสม หนึ่งร้อยห้า ราย อัตราป่วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดแปดเจ็ด ต่อประชากร หนึ่งแสน คน สาม อำเภอสิรินธร ผู้ป่วยสะสม หนึ่งร้อยสอง ราย อัตราป่วย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสองเก้า ต่อประชากร หนึ่งแสน คน สี่ อำเภอพิบูลมังสาหาร ผู้ป่วยสะสม สองร้อยสามสิบหก ราย อัตราป่วย หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์เก้า ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ห้า อำเภอสำโรง ผู้ป่วยสะสม หนึ่งร้อยห้า ราย อัตราป่วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดแปดเจ็ด ต่อประชากร หนึ่งแสน คน สำหรับข้อเสนอแนะมาตรการจากกรมควบคุมโรคให้จังหวัดพิจารณาดำเนินการก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง ขอให้พื้นที่ที่เข้าเกณฑ์การประกาศพื้นที่โรคระบาดเร่งรัดดำเนินการตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่ ได้แก่การจัดการสิ่งแวดล้อมและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในพื้นที่เจ็ดรอเรือ ได้แก่โรงเรือน โรงเรียน โรงธรรม โรงพยาบาล โรงงาน โรงแรม และสถานที่ราชการ การสื่อสารประชาสัมพันธ์วิธีการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกให้แก่ประชาชนในพื้นที่ การปฏิบัติการควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออก โดยการกำจัดลูกน้ำและยุงลายตัวเต็มวัยในบ้านผู้ป่วยและรัศมี หนึ่งร้อย เมตร รอบบ้านผู้ป่วย ภายใน หนึ่ง วันหลังจากได้รับรายงานผู้ป่วย การจัดเตรียมงบประมาณดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก เช่น สารเคมีหรืออุปกรณ์พ่นยุง ทราย กำจัดลูกน้ำ สารทาป้องกันยุงกัด โดยดำเนินการตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเป้าหมายให้จำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกลดลง ถ้าสถานการณ์ยังมีการระบาดรุนแรงขึ้น กรมควบคุมโรคจะพิจารณาพื้นที่ระบาดตามมาตรา เก้า แห่งพรบโรคติดต่อ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปครับ ก็จะมีมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมานะครับ ก็คือ ห้าปสองขครับ ห้าปก็คือปิด ปล่อย เปลี่ยน ปรับ และปฏิบัติ ปแรกปิดก็คือปิดฝาตุ่มน้ำ อ่างน้ำนะครับ ไม่ให้ยุงไปวางไข่ สอง ปล่อยคือปล่อยปลานะครับ ไปในภาชนะเพื่อไปกินลูกน้ำนะครับ สาม เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนน้ำในภาชนะทุกเจ็ดวันนะครับ สี่ ก็คือปรับ ปรับในการปรับปรุงเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งในการเพาะพันธุ์นะครับ ลูกน้ำยุงลาย แล้วก็ห้าปฏิบัติเป็นประจำนะครับ ห้าปอนะครับ ปิดปล่อยเปลี่ยนปรับและปฏิบัติ ส่วนสองขอครับก็คือการกำจัดขยะและก็การขัดไข่ยุงลายครับกำจัดขยะเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งในการเพาะพันธุ์นะครับ ลูกน้ำยุงลาย และการขัดไข่ยุงลายก็คือการขัดภาชนะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการนะครับ ที่จำง่ายๆ ห้าปสองขอนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ ปลอดภัยนะครับ จากไข้เลือดออก ซึ่งมีพาหะที่สำคัญนะครับ มาจากลุง ยุงลายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัตินะครับ ตามคำแนะนำนี้นะครับ เพื่อที่จะ ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกกันทุกท่านนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติ ภายใต้แนวคิดคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก หรือ No Stroke for All Thais by Newgen ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนชาวไทย และทรงเป็นแบบอย่างแก่ชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ทั้งนี้ประเทศไทยเราพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คนต่อประชากรจำนวน หนึ่งแสน คน หรือร้อยละสอง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง ทั้งยังเป็นโรคที่ทำให้เกิดมีการความพิการสูง พบว่า ในผู้ป่วย หนึ่งร้อย คนที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจะเสียชีวิตร้อยละห้า พิการถึงร้อยละเจ็ดสิบ ทั้งพิการทางกายและภาวะความจำเสื่อม โรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ประเทศกำลังเข้าสู่สังคม ผู้สูงอายุจะพบโรคนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลได้ร่วมออกกำลังกายให้ตนเองและครอบครัว มีสุขภาพดีห่างไกลโรค โดยสมัครเข้าร่วมกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ค่าสมัคร สามร้อยหกสิบ บาททุกระยะ ได้แก่เดิน ห้า กิโลเมตร วิ่ง สิบ กิโลเมตร และปั่นจักรยาน สิบแปด กิโลเมตร รับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ขยายเวลาในการรับสมัครนะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก สมัครทางออนไลน์โดยใช้คำค้นหา Walk Run Bike เก้า สนามอุบลราชธานี หรือสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง พบกันใหม่กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับชาวอุบลราชธานีในกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนชมความสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตากับการจัดแสดงต้นเทียนพรรษารอบทุ่งศรีเมืองพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานพระอาบน้ำฝนพระราชทานพร้อมขบวนแห่ต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และเทียนโบราณเติมเต็มด้วยขบวนฟ้อนรำจากชาวอุบลราชธานีการแสดงแสงเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนถนนสายเทียนถนนสายธรรมการจำหน่ายสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปอย่าลืมวันที่สามสิบกรกฎาคมถึงสามสิงหาคมนี้สวมใส่ผ้าไทยผ้าพื้นเมืองมาร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาณบริเวณทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานี